สวัสดีครับ วันนี้เราจะพา Toriko Komatsu แล้วก็ Terry คอสไปกันลุยภารกิจที่สิบสามของสถานีที่ที่สิบสอง ลุยกันโลด
トリコさん。
ภารกิจตามหา หาไงวะ ไม่มีอะไรบอกไว้ด้วยอ่ะ อืม ให้หาอะไรกันนะ อืม หาง่ายเบคอน นี่มัน เราว่ายอยู่ในน้ำมันใช่ไหมเนี่ย ข้างบนนี่กุ้งทอดชัดๆเลย บัวใบกันสีแดง โอ้ย ทำบังคู่เลย โดนชนก่อน เฮอร์รี่กัดนะครึ่งหลอด ในบัวนี่ อืม แต่นี่เป็นภารกิจยังไงกันเนี่ย ไม่มีอะไรบอกไว้สักอย่าง อ่า งั้นก็เดินไปดูทั่วๆแล้วกัน เอ้า บางคนไม่โดนนกไม่โดนขู่แฮะ ตัวเดียวเนี่ย มัดกระปู กึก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  อืม ที่นี่ก็ไม่ใช่ จะให้เราไปทำอะไรกันนะ ปกติมันจะมีบอกนะว่าข้างล่าง ตรงข้างล่างว่าให้เราเก็บอะไร ถ้าเป็นเนื้อก็จะเป็นรูปเนื้อ ถ้าจะเป็น ถ้าเป็นพวกผงปรุงวัตถุดิบ หรือผักก็จะเป็นรูปผัก นี่ว่างเปล่า เอ ของใครก็เดินไปดูเรื่อยๆ แล้วทางเชื่อมอยู่ตรงนั้นไง อ่ะ เก็บใบเบเบคอนกัน เอ๊ะ หรือใบแฮมวะ ไม่แฮมก็เบคอนไงเนาะ ที่นี่มีแบบพี่ปู เดี๋ยวจะให้เราไปทางนี้นะ ก็ไม่ใช่อ่ะ เย่หลงทาง เก็บนี่ก่อนนะกัน อืม ก็เป็นกำลังคืนนะฮะ มังกรคางยื่นถึงจะมีขั้นสอง แก๊งฮูดเพียบเนี่ย เอ๊ะ บนทางเก่าก็ไปทางใหม่ดูเผื่อเจออะไรแปลกๆ ถ้าจำไม่ผิดนี่น่าจะเป็นเจอบอสมั้ง แต่อาจจะเดาผิดก็เป็นได้ ใบแฮม ไอ้ตัวนี้จะเอามาจับอุ้มได้ปะวะ ได้ด้วย มาของตัวต้องจับทุ่มครับตัว มัดกับปูวังรัวฮะ เรียบร้อย มากินอาหารกันหน่อยดีกว่า เงือดครึ่งหลอดแล้ว โอเค ขึ้นมากระติดนึงก็ยังดี น่าจะเป็นแมปขวาสุด หอยหมู โอ้ ว่ายไวเกิน เก็บไม่ได้เลย แก๊งฮูด เอ๊ะ ให้ภารกิจนี้เราทำอะไรอ่ะ เย่หลงทาง <laughs> ระยะเวลา อัดคลิปไปเยอะเลยนะเนี่ย เงอแป๊บมันให้เราทำอะไรเนี่ย ลองไปทางนี้ดู มันก็ไม่น่าจะใช่เนาะ โอ้ มันเป็นอะไรที่ฮามากที่หมาป่าว่ายน้ำอย่างนี้ ให้เราทำอะไรอ่ะ กลายเป็นมาพาเดินหลงโชว์แล้ว ก็ไปมาทุกแมปแล้วนะ ฮะ เยี่ยมจริงๆให้กับขานเรานี่เอง โอเคเจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> ขอโทษด้วยที่พาของทั้งคลิปเลย <laughs> อ่านญี่ปุ่นไม่ออกก็งี้แหละ